และแล้วในที่สุดนะครับผมก็ได้กระโดดเข้ามาในส่วนของ chain GALA ครับผมจากที่ผมเนี่ย anti chain GALA มาแบบยาวนานมากนะครับตั้งแต่ยุคในช่วง NFT ยุคแรกๆนะครับที่กำลังรุ่งเรืองนะ2 ปีก่อนนะครับแล้วผมก็ได้ anti ไปเพราะว่าในส่วนของค่าแก๊สเนี่ยมันแพงเกิน แล้วผมก็ไปเจอเกมเกมหนึ่งครับที่แบบว่า GALA ทำขึ้นมาแล้วทำให้ผมแบบว่าอยากเล่นมากแล้วก็ติดพอสมควรนะครับผมเล่นมาประมาณ 3-4 วันนะเกมนี้เปิดวันที่ 5 ธันวาคมนะครับซึ่งผมไม่ได้ทำในส่วนของคลิปรีวิวให้กับเพื่อนดูเพราะว่า มันเป็น chain GALA ผมเลยไม่อยากรีวิวเท่าไหร่และผมได้เล่นมานะครับว่าเกมเนี่ยมันสนุกยังไงนะครับและเกมมันสนุกจริงๆนะแล้วผมจะอธิบายทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นการหารายได้ไม่ว่าจะเป็นวิธีเล่นเกมนะครับว่าเราจะเล่นเกมยังไงเพื่อให้เกิดตัวเหรียญโทเค็นนั่นเองครับอ่ะเราไปดูกันในคลิปนี้ครับใครดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับและอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BL Gamer ด้วยครับเพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองซึ่งตัวเกมเนี่ยมันสนุกนะครับบอกไว้ก่อนมันมี PVE PVP ด้วยนะสำคัญที่สุดครับมันคือ PVP นะครับถ้าเราอยากจะเล่น PVP เนี่ยให้เราเข้ามาตรงนี้ครับแล้วก็จัดทีมนะครับเนี่ยเกมมันสนุกนะครับเพื่อนๆดูภาพเกมนะมันสนุกมากครับผมเนี่ยเราสามารถต่อสู้โดยจะใช้ auto ก็ได้ไม่ใช้ auto ก็ได้ดูดิครับตัวเกมโอ้โห โคตรสวยนี่ไงสวยจัดเห็นปะนี่ปืนใหญ่โอ้โห การทำนะครับอันนี้คือ PVP เนี่ยผมบอกเลยว่า PVP เนี่ยมันสุดแล้วนะครับมันสุดแล้วมันขึ้นอยู่กับการจัดทีมของเรานะใครเคยเล่นนะครับในเชิงแบบแนว turn-based แบบนี้นะบอกเลยโอ้โห ได้ใจโคตรอ่ะเพราะว่าภาพมันสวยจริงดูแค่เอฟเฟกต์นะครับดูดิติดปั๊บเพิ่มปั๊บโอ้โหสวยจัดอะ มาว่าแพ้แน่ว่ะ <laughs> ไม่แน่ครับเฮ้ยนั่นไงติดพิษนี่ไงเห็นไหมเห็นไหม ใครแรงใครแรงกว่า มันก็แรงนะแต่เราติดต้านทานครับนี่พลังไฟ มันต้านทานใส่เกาะพอดีครับ ยังมี buff เกาะนะเราก็มี buff เกาะนะนี่คงกระพันลูกปีกอยู่รอบหนึ่งนะครับ ตุ้มหมดนี่ไง buff เกาะเขาหมดเนี่ยผมเรียบร้อยเราก็ชนะแล้วนะครับเราก็ไต่ rank ขึ้นไปเรื่อยๆครับเพราะการไต่ rank ทุกคือการเล่น PVP ทุกครั้งนะครับเราก็จะได้ในส่วนของ ตัวคะแนนด้วยนะคะแนนเพื่อไปล่าเหรียญด้วยนะครับต่อวันเนี่ยยิ่งใครลงเยอะนะก็จะได้เยอะมากขึ้นนะครับเห็นไหม เวลาเราไต่นะครับ เราจะได้ point ตัวนี้ด้วยนะครับ point ตัวนี้เนี่ยก็จะเอาไปรวมนะในส่วนของการเพิ่มคะแนนต่อวันนะครับเล่นเล่นใหม่ก็ได้มันนะครับ จริงๆผมมันนะ ผมสนุกมากนะครับ เกมนี้นะมันมีอะไรให้เราแบบทำเยอะแล้วก็ภาพมันน่าเล่นเนี่ยมันสวยจริงนะครับโอ้โห เขาแรงเกิน2,500ติด cri oh my god ดูเราดิ เราก็มีเหมือนกัน combo ตัวที่2โอ้โหเราไม่ติด cri ว่ะเอาดิจอมเวทเรา แต่เสียดายมันไปตีแท้งเลยโอ้โหนี่อันนี้ไม่เท่าไหร่ตัวปืนนะครับ ยังไม่แตกอีก มันได้ buff เกราะพอดีนะครับฟื้นฟูโล่ด้วยนะอ๋อมีหิวเลือดแล้วก็ฟื้นฟูด้วยนี่ครับ ทุนทายาท damage เราไม่ไหวนี่ไงเป็นไง 3-1อ่ะ ปุ๊บเพิ่ม buff เกราะมา ฟื้นฟูโล่เกราะ ไม่รอด ต้องรอตัวเวทครับอย่างเดียวครับตอนนี้ตัวเวทต้องรอ ulti อย่างเดียว ทุบหนึ่งทีทุบหนึ่งทีแต่ damage มันแรงมากแล้วตัวนี้นะ ถ้าตัวเวทเราแตกนะบอกเลย เราสู้ไม่ได้ ชนะไปดิ เป็นไงล่ะนี่รางวัลที่เราจะได้ครับเราจะได้แต้มเกียรติยศด้วยนะครับนี่แต้มโบนัสด้วยเห็นไหม เอาวะทีนี้ผมจะพูดว่าในส่วนของกราฟิกในการเล่นครับโอ้โหบอกเลยทำออกมาดีเกินซึ่งถามว่าตัวเกมมันดีกว่า Wemix ไหมเพราะว่าเกมแนวนี้ครับ Wemix เนี่ยเคยทำมาแล้วนะซึ่งตัวเกมนะครับก็จะเป็นแนวแบบว่ามีเมืองให้กับเราเมืองเมืองหนึ่งนะครับแล้วให้เราเนี่ยสร้างหัวเมืองหรือกองบัญชาการของเราเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆตามเลเวลของเราครับแล้วก็จะมีการสร้าง supply นะครับหรือทรัพยากรต่างๆในเมืองของเรานะไม่ว่าจะเป็น1ครับโรงประดิษฐ์หรือโรง craft นั่นเองครับและต่อมาครับไม่ว่าจะเป็นในโรงของการอัพวิจัยนั่นเองครับเราอยากจะอัพวิจัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบัญชาการทหารรับจ้างถ้าเราอยากจะทำให้ทหารรับจ้างเราเก่งนะครับเราก็ทำการวิจัยไปเรื่อยๆนะครับนี่วิจัยทำให้แบบว่าเพิ่มค่า def เพิ่ม attack ให้กับทหารเราที่เวลาเราออกไปรบนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของตัวเกมเนาะแล้วก็มีแท่น อัญเชิญนะครับหรือสุ่มกาชานั่นเองใครที่ชอบกาชาครับเกมนี้บอกเลยคุณไม่ผิดหวังแน่นอนครับเขาก็จะมีแบบว่ากาชาให้กับเราสุ่มนะถ้าเราเล่นเริ่มแรกเนี่ยทำ quest มาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีกาชาให้กับเรานะครับคลังแสงก็มีนะครับในการประดิษฐ์อาวุธเพื่อที่จะโจมตีฝ่ายตรงข้ามครับโจมตียังไง PVP ยังไงเดี๋ยวพาไปดูครับหลักๆเลยนะครับก็จะเป็นโรงเก็บเกี่ยวหรือวัตถุดิบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเหมืองแร่ในการทำปลูกข้าวโรงสกัดต่างๆครับซึ่งผมอธิบายอย่างนี้ครับง่ายๆเลยครับข้าวเนี่ยเอาไว้ให้ทหารกินเอาไว้สร้างทหารเอาไว้ซ่อมแซมทหารนะครับเวลาบาดเจ็บเนาะข้าวก็นั่นแหละครับตามโลกความเป็นจริงเลยอันที่2ครับก็เป็นแร่เหล็กแร่เหล็กเนี่ยเอาไว้สร้างเมืองเอาไว้ตีบวกอาวุธนะครับเอาไว้ craft อาวุธเอาไว้ craft เกราะต่างๆครับอัปเกรดเลื่อนขั้นอันที่3ครับก็คือโรงสกัดโรงสกัดเนี่ยเอาไว้เป็นแร่ในงานวิจัยนั่นเองครับโอเคเนาะนี่คือทรัพยากรหลักในตัวเกมครับหลังจากนั้นครับเรามาดูในส่วนของทหารรับจ้างของเราครับ ตัว key หลักของเกมนี้คือทหารรับจ้างครับทหารรับจ้างของเราเนี่ยก็จะเกิดจากการสุ่มกาชาขึ้นมาครับถ้าเราสุ่มกาชาเดี๋ยวเริ่มแรกเขาจะให้ตัวฟรีของเรามาเล่นนะครับนี่ผมก็ตัวฟรีเยอะนะส่วนใหญ่ก็มีกาชาแค่ 3-4 ตัวนะครับอันนี้คือกาชาทั้งหมดแหละที่ผมสุ่มมานะครับได้จากตัว quest นะครับ quest เนี่ยเขาให้สุ่มกาชาเยอะอยู่แล้วครับใครที่แบบสุ่มได้ตัวดีๆนะครับธาตุมืดธาตุแสงเนี่ยก็จะเวอร์หน่อยอลังการหน่อยนะครับการโจมตี damage ก็จะชนะทุกธาตุนะครับผมการโจมตีในเกมนี้ก็คือเป็นเรื่องธาตุนั่นแหละครับง่ายๆเลยครับเพื่อนๆเนี่ยก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับเรื่องธาตุเนี่ยง่ายๆนะไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับสำหรับธาตุก็เป็นเรื่องปกตินะครับน้ำชนะไฟไฟชนะไม้นะครับ ก็วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละครับแสงมืดตีกันก็ชนะทางกันนะครับแสงมืดไปตีธาตุไหนก็ได้หมดอะไรแบบนี้ครับเป็นเรื่องปกติแล้วผมไม่ขอพูดแล้วกันนี้เป็นพื้นฐานในตัวเกมนะครับหลังจากนั้นนะครับเรามาดูในส่วนของการอัปเกรดของทหารนะครับก็จะมีในส่วนของอัพเลเวลให้ทหารมันเก่งขึ้นนะครับพอเราอัพเลเวลไปเนี่ยสูงสุดนะครับมันก็จะมีขั้นของมันพออัปเกรดไปเนี่ยขั้นเราก็จะทำการปลุกพลังนะครับเลื่อนขั้นให้กับทหารของเราให้มันเก่งขึ้นวิธีการอัพขั้นนะครับก็เราต้องมีเลเวลให้ถึงนะครับนี่ก็จะเป็นข้อกำหนดหรือเงื่อนไขในการอัพขั้นถ้าสมมติว่าผมอยากปลุกพลังขั้น2นะครับลองดูนะนี่คือเลเวลแรกในการปลุกพลังเนี่ยมันได้ Attack บวก 7% นะครับโอ้ 7% เยอะนะ แล้วจากนั้นนะครับแล้วก็มีศิลานะครับศิลาตรงนี้แหละครับมันคือวัตถุดิบสำคัญมากๆในตัวเกมครับก็คือถ้าใครนะครับได้ครอบครองจุดเหมืองตรงนั้นนะครับจุดเหมืองขุดนะครับขุดแร่เพื่อที่จะเอาแร่เนี่ยมาปลุกพลังให้กับฮีโร่ของเรานะเขาก็จะแบบว่าถ้าใครยึดครองพื้นที่ตรงนั้นได้เนี่ยก็นั่นแหละครับหมายความว่าฮีโร่มันจะเติบโตได้ไวนั่นเองนะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนสำคัญในการหารายได้หรือหาเหรียญโทเค็นนั่นเองครับถ้าผมอยากปลุกพลังครับปึ้งอย่างนี้ครับผมเก็บสะสมนี่โอ้โหเอฟเฟกต์ดูดิเพื่อนเพื่อน เพียกา พูดเหม่งท้องทะเลมันเป็นตัวฟรีที่แบบว่า damage แรงเวอร์จ๋านะครับตัวนี้นะโอเคนะครับอันนี้ก็คือขั้น3นี่คือขั้น2นะครับเพราะขั้น2นะครับ Attack เห็นไหมโอ้โหเพิ่มมา7เปอร์เลยโอ้เยอะจัดอ่ะอันนี้คือมันเก่งขึ้นละเอาละครับทีนี้พอจากนั้นนะครับเรามาดูในส่วนของในตัวเกมเนี่ยก็จะมีอีเวนต์ให้กับเราเล่นเยอะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการยึดครองเมืองการยึดครองพื้นที่นะครับมีอีเวนต์ทั้งหมดเลยเอาล่ะนี่ก็เป็นในส่วนของแบบว่าลักษณะการตั้งเมืองของกิลด์แต่ละกิลด์นะครับเขาก็จะอยู่รวมๆกันแบบนี้แหละในกิลด์นะครับผมในกิลด์นะในกิลด์เดียวกันและทีนี้นะครับในการแย่งชิงทรัพยากรเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับเรามาดูทรัพยากรในพื้นที่ของ map โลกนะ map โลกเนี่ยมีอะไรบ้างครับเราดูครับปึ้ง มันก็จะมี monster ให้กับเราฟาร์มนะครับอันนี้เนี่ยเวลาเราฟาร์มเราจะได้หลายอย่างมากครับเวลาเรากดขึ้นมานะครับนี่อัญเชิญมันขึ้นมา แล้วเราก็จะโจมตีอย่างนี้ครับปึ้งจัดทัพครับผมการจัดทัพก็คือเอาทหารที่เรามีนั่นแหละแล้วก็ทหารตัวเล็กๆนะครับนี่เป็นทหารรับจ้างของเราครับต่อสู้ครับแล้วยกทัพไปตีแบบนี้พอเราตีเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ทรัพยากรต่างๆครับเพื่อมาอัปเกรดเมืองอัปเกรดทหารนั่นเองครับเราจะทำให้เราตัวมันเก่งขึ้นเวลาเรามีกิลวง guild war มาอย่างนี้เอ้ยจะปิดเซิร์ฟเฉยอย่าพึ่งเพื่อนผมทำคลิปอยู่ยังไม่เข้าข้อมูลในการหารายได้เลยเนี่ย <laughs> key หลักของคลิปยังไม่มาเลย โอเคครับเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็เวลาเราตีชนะเนี่ยเห็นไหมเราก็จะได้ EXP ตัวละครนะครับ EXP ของเวลาเอาไปอัพฮีโร่นั่นเองครับนี่ก็คือของเล็กๆน้อยๆได้ EP เพิ่มฮีโร่มาด้วยนะครับได้แร่เหล็กมาด้วยดูดิเพื่อนโอ้โหแร่ปลุกพลังนะอันนี้แหละสำคัญมากๆครับผม จากนั้นนะครับเรามาดูต่อมาครับก็เป็นลัทธิแบ็กซันแบ็กซันเนี่ยก็เหมือนกับการอัญเชิญฮีโร่มาแหละคล้ายๆกันพวกแบบว่าหัวหน้าบอสใน หัวหน้า elite boss นะครับผมในของ monster นะเวลาเราแบบว่าเวลาเราตีชนะเราก็จะได้ของแบบนี้ครับเห็นไหมชนะครั้งแรกเนี่ยมันจะให้ของแบบนี้เลยอู้ดูดิแร่500,000นะคือเยอะมากเลยนะครับแล้วก็กองพันชาคาร์ฟนะครับก็เหมือนกันครับ เราเรียกออกมาแล้วก็แบบคล้ายๆเอามาตีนั่นแหละครับเนี่ยเห็นไหมเป็นเมืองของ NPC นะครับเราตีแล้วเราจะได้ของประมาณนั้นต่อมาครับหลักๆสำคัญคือแหล่งทรัพยากรครับแหล่งทรัพยากรเนี่ยง่ายๆเลยครับอันดับแรกคือข้าวแต่ละเลเวลใครเคยเล่นเกมแบบนี้รู้อยู่แล้วนะครับยิ่งเลเวลสูงมันก็จะได้ทรัพยากรเยอะขึ้นใช่ไหมมีแร่เหล็กนะครับเห็นไหม แร่สกัดนะครับทรัพยากรพวกนี้นั่นแหละที่เอาไปทำเมืองเอาไปทำตัวละครทั้งหมดครับและอย่าลืมครับผมสิ่งที่ผมจะพูดก็คือนี่เลยคือหัวใจสำคัญเห็นไหมทำไมกิวนี้เต็มครับโอ้โหกิวนี้คือกิว top เลยนะกิว top เลยนะครับใครยุ่งไม่ได้แล้วแตกหมดเลย <laughs> เมื่อคืนผมหัวร้อนผมไปยุ่งด้วยนะครับสำหรับกิวนี้แตกเลยนะครับอันนี้ก็เป็นกิวอันดับ2นะ พวกนี้เนี่ยมันเขาเรียกว่าพวกที่มันมี land นะครับผมเขาซื้อ land แล้วเขาเล่นเป็นกลุ่มได้นะก็จะเป็นแท่งขุดอย่างนี้ครับการขุดเนี่ยเราจะได้ในส่วนของหินไว้ปลุกพลังของฮีโร่ของเรานะครับนี่เห็นไหมเวลาเราขุดมาใครที่ครอบครองตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้ได้เนี่ยบอกเลยนะครับจะขุดง่ายแล้วก็ฮีโร่เนี่ยมันจะเติบโตไวนะครับทีมมันจะไปได้ง่ายเวลาเราฟาร์มของฟาร์มอะไรเนี่ยมันก็จะง่ายใช่ไหมเอาละทีนี้เรารู้เรื่องแล้วในตัวเกมทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยประมาณนี้นะ แล้วทีนี้ผมจะพูดถึงในส่วนของโทเค็นครับหลายๆคนเนี่ยถามว่าเฮ้ยพี่พูดมาเยอะเกินแล้วการหาเหรียญหาโทเค็นหายังไงอ่ะง่ายๆครับผมเรากดที่คำว่าฤดูกาลครับ ตรงนี้ฤดูกาลเนี่ยการจ่ายเหรียญนะครับของเกมนี้ก็คือให้เป็นรายวันเลยครับตามลำดับนะครับตามลำดับคะแนนเลยก็คือเขาแจกรายวัน 10 โมงเช้าทุกวันครับเหรียญจะเข้าบัญชีกาล่าเราอัตโนมัติเลยเฮ้ยพูดเหมือนง่ายพี่มันง่ายจริงครับอ่ะวิธีการทำคะแนนครับเราต้องทำคะแนนตามนี้ครับเราได้ทรัพยากรอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะนับเป็นคะแนนให้กับเราเราทำภารกิจรายวันเสร็จเขาก็จะเป็นคะแนนให้กับเราครับ กิจกรรมท้าทายก็จะให้คะแนนกับเราเหมือนกัน ในการเพิ่มเลเวลกองบัญชาการทหารรับจ้างครับ ก็ให้เป็นเลเวลเหมือนกันครับ เพิ่มเลเวลกัปตันทหารรับจ้างครับ ก็เหมือนกันครับผมเห็นไหม ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลย ก็นั่นแหละอย่างที่ผมพูดนะครับ มันจะเป็นตัวคะแนนตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นนะครับ คะแนนผมอยู่ตรงนี้นะ 1,500 นะครับ 1,500 ก็มาจากพวกที่ผมไล่มาทั้งหมดนี้นะครับ เขาก็จะคิดนะครับ อัตราการจ่ายเหรียญเขาจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ตรงนี้ครับผมเห็นไหม 9% คือได้เยอะนะ อันนี้คืออันดับหนึ่งได้เยอะมากเลยนะครับ ต่อวันนะ 0.15% ครับที่ผมได้นะ ถ้ามันจบนะครับวันนะ จบวันและรีใหม่ นี่คือจะล้างใหม่เลยนะครับ ถ้าเป็นวันใหม่นะจะล้างใหม่และเก็บคะแนนใหม่นะครับผมเก็บคะแนนต่อวันอย่างนี้แหละ เขาก็จะอัตราการจ่ายนะครับ ก็จะจ่ายเห็นไหมรางวัลที่มอบให้เมื่อวานนะครับ ก็จะเป็นเหรียญ e-time นะครับเหรียญ e-time นะสำหรับเกมนี้นะครับ e-time ย่อมาจากอะไร Eternal นะครับ Eternal paradox นะสำหรับชื่อเกมนะครับ รางวัลที่2ครับคือรางวัลฤดูกาลครับ รางวัลฤดูกาลเนี่ยก็จะมี 1 การพิชิตก็คือการ guild war การยึดครองนะครับยึดครองพื้นที่นะก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น season อยู่นะครับหนึ่ง season เนี่ยจะมีการตีกันเห็นไหมเหลืออีก8วันก็จะทำการ ยึดครองพื้นที่นะครับ สนามประลองนะครับเห็นไหมสนามประลองเนี่ยผมยังไม่ติดอะไรเลยเพราะว่าผมเกลือกากเกิน <laughs> ซึ่งใส่เติมเขาไม่ได้ พลังต่อสู้ก็เหมือนกันครับ ถ้าเราติดอันดับจบ season เราก็จะได้เหมือนกัน เขาก็จะแจกนะ พลังต่อสู้แจก 20% ทั้งหมดใน pool นะครับ นี่คือเงินสะสมนะครับใน pool นะ 1,774,400 e-time token นะครับ แจก 20 สนามประลองแจก 20 การพิชิตยึดครองเหมืองจะแจกเยอะที่สุดครับ อันนี้มันไม่เป็นภาพให้กับผมนะครับ ถ้าเป็นภาพเนี่ยก็เราต้องรอวันนะครับเนี่ยวันเนี่ยนะครับที่เป็นสีส้มเนี่ยนี่คือวัน guild war นะครับ โอเคนะครับผมเนี่ยเราสามารถมาอ่านตรงนี้ได้ครับรายละเอียดนะไม่มีอะไรเยอะหรอก นี่คือการให้รางวัลนะครับของเกมนี้นะ มีแค่นี้ครับ มันไม่ใช่แบบว่าเอ้ยไปขุดแร่แล้วก็เอามา craft ไม่มีไม่เหมือน Wemix ครับเกมนี้คือการชิงลำดับคะแนนกันอย่างเดียวครับ ในการล่าเหรียญต่อวัน ถามว่าแจกเหรียญแจกเยอะไหมผมเล่นแค่วัน2วันนะครับ ได้มาเกือบ 95 เหรียญนะครับที่ผมได้มานะถามว่า 95 เหรียญในแลกเป็นเงินจริงยังไงพี่อ่ะ เราจะลงลึกในส่วนของการที่ไปแลกเหรียญแล้วใช่ไหม อันดับแรกครับให้เราเนี่ยไปเชื่อมต่อกระเป๋า ตรงบัญชีตรงนี้ครับ เชื่อม GALA Game นะครับ ให้เชื่อม GALA Game และเรา login ให้เป็น GALA Game ด้วยครับพอเป็น GALA Game ให้เราไปเช็คเลข address ของ GALA Game ครับกระเป๋านะ ให้มันตรงกับ ID สมาชิกครับ ID สมาชิกตรงนี้ครับ ถ้าเลขตรงนี้ตรงกันนั่นหมายความว่ามันคือกระเป๋าสตางค์กาล่าของเราครับ หมายความว่าเชื่อมเสร็จนะครับ 1 วันเนี่ยถ้าเราติดอันดับตรงนี้นะครับ เขาก็จะส่งเหรียญให้กับเราเลยนะอ่ะตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมถ้าเราติดอันดับนะครับขอแค่มีเปอร์เซ็นต์นะครับขอแค่มีเปอร์เซ็นต์ตรงท้ายเนี่ยอัตราการจ่ายเนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญแล้วครับเขาก็จะส่งเข้ากระเป๋ากาล่าทีนี้เราไปดูกระเป๋ากาล่าครับซึ่งกระเป๋ากาล่านะครับก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้เลยนี่คือตัวเหรียญทั้งหมดนะครับที่เกมในกาล่านะซึ่งเวลาเขาแจกนะครับเขาแจกเนี่ยเขาจะส่งมาในตรงนี้แหละ เนี่ยเห็นไหมเขาจะแจกในตรงนี้นะครับนี่แหละ การแจกผมเพิ่งเล่นเมื่อวานนะผมเพิ่งเล่นเมื่อวานนะครับก็1วันที่แล้วนะครับนี่แจกมา83 e-time นะครับก็คือผมติดอันดับนั่นแหละ แล้วก็วันที่2นะครับได้12นี้ได้น้อยมากเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับเลยไม่ได้ทำคะแนนนะโอเคนะครับผมมันก็จะแจกในนี้แหละถ้าเราไปดูในเกมนะครับเกมเนี่ยเขาจะแจ้งตรงนี้ครับแจ้งตรงจดหมายแล้วเราเนี่ยไปดูตรงจดหมายระบบครับเขาก็จะแจ้งต่อวันอยู่แล้วครับว่าเอ้ยคุณได้อันดับ497นะได้ 0.002% อ่ะอันนี้ก็วันนี้393นะ 0.006% อย่างนี้ครับผมเขาก็จะแจ้งอย่างนี้แหละเขาก็จะรางวัลนะครับส่งเข้ากระเป๋าเนี่ยมันจะไปอยู่ในเหรียญตรงนี้นะ view all นะครับเนี่ยมันจะเป็นเหรียญตรงนี้ครับ e-time นะครับ eternal time ตรงนี้นะ แล้วนะครับถ้าสมมติว่าเราอยากจะส่งเหรียญนะครับอ่ะเราก็แปลงเหรียญตรง eternal time ตรงนี้ครับมาพอเราแปลงเหรียญ eternal time เสร็จปุ๊บเนี่ยเหรียญมันก็จะไปเข้าอยู่ eternal time chain นะครับนี่ Gala Chain เห็นไหมมันไปอยู่ใน Gala Chain แล้วครับเหรียญผมนะที่ผมได้นะผมได้2วันนะครับนี่นะ จากนั้นนะครับเราเนี่ยต้อง swap นะครับโดยการ bridge การ bridge เหรียญให้ไปเป็น chain ของ ETH ครับจาก Gala Chain เนี่ยให้เป็น ETH ก่อนนะครับถ้าเราอยากจะขายเหรียญนะให้เรากด back ตรงนี้ครับแต่สิ่งที่จะดับฝันทุกคนนะของกาล่าใครไม่ใช่สุลต่าน เล่นยากนะครับเพราะว่าถ้าอยากจะ craft เหรียญนะครับ อยากจะ bridge เหรียญเนี่ยไป ETH เพื่อที่จะออกไปขายใน Binance KuCoin อะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณต้องเสียค่าธรรมเนียมนะเพื่อนๆเห็นนะ sending นะครับฟรี 2,672 กาล่า เป็นเงินอยู่ประมาณ 8,000 ไอ 83.57 ดอลลาร์นี่คือค่า fee ของค่ายกาล่าครับ อย่างที่ผมบอกครับถ้าเหรียญไม่เยอะจริงๆแล้วเราไม่สามารถเช็คราคาเหรียญได้ด้วยผมก็งงว่าผมจะเช็คราคาเหรียญยังไงวะผมไม่รู้จริงๆครับว่าจะเช็คยังไงนะครับสำหรับเหรียญโทเค็นของเกมของกาล่าแต่ละเกมนะอันนี้ถ้าใครบอกนะครับถ้าใครรู้นะส่งลิงก์มาให้ผมด้วยนะครับผมอยากจะเช็คว่ามันคุ้มกับค่าถอนหรือเปล่าวะซึ่งค่าถอนมันแพงมาก 83.57 นะครับมันไม่ใช่ค่าถอนนะอันนี้คือค่า swap นะครับไปเป็น chain ETH นั่นเองครับเพราะว่าถ้าเราได้เป็น ETH เสร็จเนี่ยเราจะเอาออกไปทางไหนก็ได้นะครับเอาไปออกไปกระเป๋า Binance KuCoin อะไรขายได้หมดนะครับนี่นะที่เราจะเสียนะครับเนี่ย อันนี้คือเราไม่มีค่า fee นะครับเราอยากจะแต่เราเนี่ยพอเรา bridge เสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องไปเอา เหรียญกาล่านะครับเข้ามาด้วยนะเดี๋ยวเขาก็บอกคุณต้องไปซื้อกาล่านะเพราะว่าคุณไม่มีค่าธรรมเนียมเลยนะอ่ะคุณจะซื้อกาล่าประมาณเท่าไหร่อ่ะให้คุณใส่เข้าไปเลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้ พอซื้อกาล่าเสร็จปุ๊บนะปุ๊บเขาก็ให้เราเอากาล่าเนี่ยเข้ามาที่ GALA Chain นะครับเพื่อไปจ่ายค่าธรรมเนียมเกมมันสนุกครับอย่างที่บอกนะแต่ติดปัญหาที่การที่จะเอาเหรียญออกมานี่แหละครับมันออกยากนะครับแล้วกิจกรรมมีให้เราเล่นเยอะมากเกมนี้ครับผมไม่ต้องห่วงครับเกมเนี่ยรับรองรับประกันได้ครับจาก BL เลยก็ได้ครับเกมมันสนุกจริงครับมีการสร้างกิลด์อยู่กิลด์ติดอันดับไหนมีทั้งหมดทุกอย่างครับเกมนี้มอบให้กับเพื่อนด้วยความสุขจริงๆแต่เรื่องของการ swap เหรียญเนี่ยผม สุดที่จะไปหาข้อมูลมาแล้วครับว่าเราจะทำไงให้มันเสียค่าธรรมเนียมน้อยขนาดนี้ได้โอเคฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการคลิปด้วยครับ